วันนี้มาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจเล็กน้อย ถ้าใครอยู่ใน channel ผมก็น่าจะรู้ว่าผมก็เคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการ์ดยูกินะครับผมวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจสำหรับผมนะ ก็คือมีการประกาศเหมือนกับ format ย่อยใหม่ของการ์ดเกมยูกิแต่ว่าเป็นการประกาศของฝั่ง ที ซี จี หรือว่าง่ายคือฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอเมริกานั่นเอง น่าจะรวมถึงยุโรปด้วย ผมเดาว่าแบบนั้น อันนี้คือเว็บ Official ของฝั่ง ที ซี จี ผมเผื่อใครไม่ทราบนะผมการ์ดเกมยูกิจะแบ่งออกเป็นฝั่ง โอ ซี จี กับ ที ซี จี โอ ซี จี ก็คือฝั่งบ้านเราเนี่ยแหละฝั่งญี่ปุ่นนะผมจริงๆ โอ ซี จี คือฝั่งญี่ปุ่น แต่ว่าเราเอเชียก็มักจะยึดตามญี่ปุ่นประมาณนั้น แล้วก็ฝั่ง ที ซี จี ก็คืออย่างที่บอกไปฝั่งตะวันตกอเมริกา ทีนี้เขามาประกาศเหมือน format ใหม่นะครับผมที่ชื่อว่า GENESYS ครับผม GENESYS คืออะไรนี่เขาก็มีอธิบายไว้นะครับผมก็คือเป็นกฎเหมือนกับ format ย่อยแยกออกมานะครับเขาบอกว่า format นี้จะไม่มี Link Monster ไม่มี Pendulum Monster เดี๋ยวมาพูดถึงกันว่าผมคิดยังไงเรื่องนี้ครับผมกฎนี้ไม่มี Link ไม่มี Pendulum นะครับผมทุกการ์ดใช้ได้หมดก็คือไม่มีแบนไม่มี ban list นะครับผมแล้วก็ใช้ Original Field Layout ก็คือใช้ field แบบดั้งเดิมก็คือที่มี monster ห้าตัวนะครับผมไม่ได้มีช่อง Extra Monster เขาเขียนไว้ with no extra monster zone หรือว่าไม่มีช่อง Pendulum ด้วย เพราะว่าเขาแบนการ์ด Pendulum ว่าไม่มีการ์ด Pendulum เพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่อง monster ห้าตัว แล้วก็ช่องการ์ดเวทกับดัก ห้า อัน เหมือนแต่ก่อนเลยเหมือนอันเก่าเลย เหมือนอัน original classic สมัยก่อนเลยนะครับผมแล้วเขาก็บอกอีก สอง นะครับผม Standard Forbidden กับ Limited Card ก็คือพวกการ์ดแบนต่างๆ การ์ด limit ต่างๆ ไม่ได้ใช้ใน format นี้ ทุกการ์ดสามารถใช้ได้หมด ยกเว้นที่เขาบอกไปก็คือ Link Monster กับ Pendulum Monster นะครับผม แล้วก็ limit สาม Copy ตามปกติก็คือปกติการ์ดยูกิจะใส่ใน deck ได้ไม่เกินแบบละ สาม ใบนะครับผมก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับผมแต่แค่ว่าไม่มี ban list แล้วก็คือจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่ได้ เขาบอกว่า สาม Deck Construction ก็คือการจัด deck จะใช้ Point System ครับผม แต่ละการ์ดคือไม่ไม่แต่ละการ์ดหรอกต้องบอกว่าบางการ์ดละกันนะครับผมบางการ์ดจะมีค่า point ของมันนะครับผมเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไร ค่าคะแนนของมันอะประมาณนั้นนะครับผมการ์ดส่วนมากค่าคะแนนจะเป็นศูนย์นะครับผมแล้วก็ total point cost ก็คือ cost ทั้งหมดหรือค่าคะแนนทั้งหมด จะนับรวมหมดเลยก็คือ main deck extra deck แล้วก็ side deck รวมกัน side deck ด้วยนะครับผมหมายความว่าต่อให้การ์ดใน side deck ไม่ได้ใช้ก็นับรวมในการจัด deck ด้วยนะครับผม เราไม่สามารถใส่การ์ดได้เกิน point cap ที่เขากำหนดไว้ในอีเวนต์ครับผมเขาบอกอีกว่าข้อ สี่ standard point cap ก็คือ หนึ่งร้อย ก็คือว่าง่ายคือ deck ทุกคนใน format นี้จะมีคะแนนได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย นะครับ แต่เขาก็บอกอีกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือ standard event แต่ละที่ก็อาจจะ run point ต่างกันไป หมายความว่าบางที่จัดอีเวนต์เท่านี้อาจจะเพิ่มเป็น สองร้อย point สามร้อย point แล้วแต่คนจัดอะไรประมาณนี้นะครับผม หรือว่าแม้กระทั่ง zero point cap zero point cap นี่ก็ผมเดาว่าก็คือใส่การ์ดที่มี point ไม่ได้เลยครับผม แล้วก็บอกอีกว่า official tournament store can set their own cap for their tournament ก็ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ พวกร้าน official ต่างๆ สามารถ set point cap ในทัวร์นาเมนต์ของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องอ้างอิงจากก็ได้ แต่หมายถึงว่าใช้กฎ basic ร่วมกันก็คือใช้ format GENESYS ร่วมกันก็คือไม่มี Link Monster ไม่มี Pendulum Monster แล้วก็ field เป็นแบบคลาสสิกก็คือเป็นแบบ monster ห้าใบ แล้วก็การ์ดเวทกับดัก ห้า ใบ ไม่มี Pendulum ครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องว่าความคิดเห็นของผมนะครับผมผมคงไม่มาพูดถึงว่าการ์ดที่เขา list มาในเซตแรก รู้สึกจะประมาณ ห้าร้อย ใบนะครับ ที่เขาใส่คะแนนมาว่าคะแนนเท่านี้บางใบก็คะแนนแปลกๆนะครับ แปดสิบเอ็ด อะไรแบบนี้ แต่ว่า standard เราบอกว่าไม่เกินร้อย point นะ ก็คือสมมุติคุณใส่อันเนี้ย สมมุติคุณใส่ Arcana Force สมมุติแล้วกันนะผมใส่ Arcana Force ตัวนี้ มันร้อย point ปุ๊บ มันก็เข้า standard cap ที่ร้อยคุณก็ใส่ใบอื่นใน list นี้ไม่ได้เลยครับผม หรือว่าคุณจะใส่แบบที่เป็น ยี่สิบ point นะครับผมอย่างอันนี้คือ Blackwing ครับผม Blackwing ตัวนี้ ยี่สิบ point ก็จะเหลืออีก แปดสิบ point คุณก็ใส่ได้อีกเพิ่มอีกจนกว่าจะถึง cap นะครับผม คือกฎประมาณนั้น แต่ว่ามันจะค่อนข้างชัดเจนก็คือ ถ้าเกิดคุณเริ่มใส่การ์ดใบไหนใบหนึ่งที่มี point มีคะแนนของมันแล้ว คุณจะใส่ใบที่เป็นร้อยไม่ได้เลยถ้าตาม standard นะ เพราะใบที่เป็นร้อยใบเดียวเนี่ยคือกินหมดเลยครับผมก็เป็น format ที่น่าสนใจนะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่า format นี้น่าสนใจเพราะว่าเผื่อใครไม่ทราบนะครับยูกิหลังๆเนี่ยผู้เล่นลดลงโดยเฉพาะฝั่งตะวันตก ซึ่งก็เป็นอะไรที่เดาได้ในความรู้สึกผมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกทำไม เพราะว่าหลังๆการ์ดยูกิผมก็เคยพูดประจำที่แบบว่าเวลาใครมาถามผมเรื่องนี้แต่ก่อนที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการ์ดยูกิบ้างครับผมเล็กน้อย แล้วคุณต้องมาถามเรื่องนี้ส่วนตัวผมก็ยังมีความเห็นเหมือนเดิม ผมรู้สึกว่าการ์ดยูกิเนี่ยหลังๆมันออกการ์ดเอามัน แล้วคนออกการ์ดคือฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมส่วนมากการ์ดที่ออกใน booster pack หลักๆ เกือบจะผมตีไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทั้ง booster pack ทั้งพวก structure deck ทั้งพวก กล่องต่างๆบล็อกต่างๆเนี่ย ฝั่งญี่ปุ่นเป็นคนออกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีการ์ดที่แบบฝั่ง ที ซี จี เขามาเสริมที่หลังใน booster เขาเองนะครับผมแต่เดี๋ยวก็มีการมา แปลเป็น โอ ซี จี ข้ามไปข้ามมาอะไรแบบนี้ แต่หลักๆผมจะบอกว่าการ์ดยูกิเนี่ยฝั่งญี่ปุ่นเขาเป็นคนทำเป็นหลัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมตีไปเลย เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ฝั่งญี่ปุ่นเป็นคนทำแล้วผมก็มีความเห็นเสมอว่าผมรู้สึกว่าการ์ดยูกิเนี่ย หลังๆ คนทำเนี่ยทำเอามัน ทำเอามันก็คือผมว่าหลังๆเขาไม่ค่อยสนใจ balance เกมแล้ว ผมยังย้ำคำเดิมผมรู้สึกว่า การ์ดยูกิช่วงหลังมาเนี่ยไม่รู้กี่ปีเอาสักห้าปีไปขั้นต่ำแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันไม่มี balance เลยผมรู้สึกว่ามันเป็นการ์ดเกมที่มัน power creep มันสูงเกินไป ก็คือคุณสามารถ โอ ที เค กันเป็นเรื่องปกติ turn หนึ่งเล่นแบบสิบห้านาทีอะไรเงี้ย คือผมว่ามันเป็นอะไรที่หนักเกินไป มันเป็นอะไรที่มันไม่ friendly กับผู้เล่นใหม่คือมันมีหลายประเด็นมากในเรื่องนี้ก็คือทั้งไม่ friendly กับผู้เล่นใหม่แล้วผู้เล่นเก่าเล่นไปก็เบื่อกันเองเพราะว่า deck จัดทุกวันนี้มันคือ เหมือนแค่มาขัดกันใน turn turn เดียวอะแล้วก็ตัดสินกันใน turn หรือสอง turn อะ มันไม่ใช่ความรู้สึกของการเล่นการ์ดเกมที่ มันควรจะมีหลาย turn ในมุมมองผมเนี่ยการ์ดเกมเนี่ย มันควรจะเป็นเหมือนผัดกันเล่นไปมาไปมาเป็น turn อย่างน้อยสักห้า turn หก turn อะไรแบบนี้ คือผมไม่ได้สนใจหรอกนะว่าการ์ดเกมอื่นเนี่ย เขาจะเล่นยังไง หรือว่าเขาก็มี one turn kill เหมือนกัน คือแต่ผมพูดในเชิงว่าการ์ดเกมทั้งหมดผม ไม่เคยเห็นด้วยกับการที่การ์ดเกมมันมี power creep สูงเกินไป ซึ่งยูกิเป็นอย่างนั้นยูกิเป็นอย่างนั้นหนักมากโดยเฉพาะตั้งแต่ยุคเป็น Pendulum Link Monster ขึ้นมาเนี่ย มัน ทำแบบนั้นกันแทบทุก deck นะครับซึ่งกฎอันนี้น่าสนใจเพราะว่าพอไม่มี Link Monster ไม่มี Pendulum Monster ไม่มี Pendulum นี่ อาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่พอไม่มีลิงก์เนี่ย ผมคิดว่ามันทำให้การ one turn kill เนี่ย มัน ลดลงคือมันไม่ได้ว่ามันถึงขั้นว่าจะ ไม่มีหรอกผมว่ามันก็ยังมีแหละนะครับแต่มันจะ ไม่ถึงขั้นว่า power creep มันสูงมากแบบแต่ก่อนเพราะว่าผมมองว่า Link Monster ถ้าใคร รู้จัก mechanic Link Monster ถ้าใครเล่นการ์ดยูกิแล้วจะรู้ว่า Link Monster เนี่ยเป็นหนึ่งใน mechanic ที่ทำให้การ์ดยูกิมันเหมือนวน loop ทรัพยากร แล้วก็ทำให้เงื่อนไขในการ summon อะไรก็ตามหรือใช้ทรัพยากร หรือในการที่จะส่ง monster ลงหลุม ต่างๆเพื่อให้เอฟเฟกต์ทำงานอะไรแบบนี้ มันทำได้ง่ายมาก นะครับผม ในขณะที่พวกการ์ดการ summon แบบแต่ก่อน อย่างเช่นพวก Synchro หรือว่า Xyz เนี่ย โอเคมันก็มีวน loop ออกมาแหละ แต่มันยังมี limit มันยังมีเงื่อนไขที่มันค่อนข้างจะบางทียุ่งยาก อย่างเช่นต้องให้ดาวตรง ต้องให้ นู่นนี่นั่นตรงตาม เงื่อนไขที่มันต้องการ ตามสิ่งที่มันต้องการ ซึ่งบางทีมันไม่ตรงใช่ไหมแต่ลิงก์เนี่ยหลาย ๆ ครั้งมันบอกแค่ว่าเอา monster เอา monster ตัวไหนก็ได้มาผสมกันส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งผมก็มองมาตลอดว่าตั้งแต่มี link monster เนี่ย ยูกิมันหนักมากก็คือคำว่าหนักมากคือมันไม่น่าเล่นในมุมผม ใครจะเล่นอยู่หรืออะไรก็ไม่ทราบแหละ แต่ผมคิดว่าสถิติมันไม่โกหก สถิติก็คือผู้เล่นมันลดลง ผู้เล่นมันลดลงแล้วมันก็บ่นกันเรื่อยๆว่าไอ้การ์ดหานี่มันเล่นไม่สนุก คือผมเป็นคนที่ชอบการ์ดยูกิมาก ผมก็ยังพูดว่ามันไม่สนุก อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า เราอคติกับการ์ดหรือไม่ ผมมองว่าการที่การ์ดเกมมัน พัฒนาไปผิดทาง ผมใช้คำนี้แล้วกันสำหรับผมอะยูกิมันพัฒนาไปผิดทาง ตั้งแต่เริ่ม ยัด power creep สูงๆ ที่แบบ link monster อย่างที่กล่าวไปนั่นแหละ ที่แบบเน้นให้แบบ summon กันเวอร์ซึ่งมันเป็นเหมือนลักษณะของการ์ดเกมฝั่งเอเชียฝั่งญี่ปุ่น ซึ่งไม่รู้ทำไมชอบเป็นกัน มันเหมือนกับความแบบอยากอลังการอะไรแบบนี้ ความรู้สึกของการที่แบบ อาจจะเป็นการเหมือนต้องการขายของให้ผู้เล่นรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ย แบบคุณซื้อการ์ดมาแล้วมัน powerful แล้วมันแบบว่าทำนู่นทำนี่มหัศจรรย์ได้แบบ วน loop นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมมองว่ามันจะแฟนซีในช่วงแรก ซึ่งผมมองงั้นมาหลายปีแล้วนะครับผมว่ามันจะแฟนซีในช่วงแรก แต่พอผ่านไปอ่ะ มันจะกลายเป็นปัญหาระยะยาว ซึ่งมันก็เป็นจริงก็อย่างที่บอกไปผู้เล่นลดลงนะผมผู้เล่นฝั่ง ทั้งเอเชียแล้วก็ฝั่งตะวันตกทั่วโลกนั่นแหละของยูกิลดลงหมด ผมก็เลยคิดว่า format เนี้ย น่าสนใจนะครับผมการตัด monster link ออกไปกับ Pendulum ออกไปเนี่ย Pendulum ขออภัยออกเสียงผิดลิงก์กับ Pendulum เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะพอ บรรเทาได้บ้าง ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมมันพอจะลดหย่อน ความ broken ของการ์ดยูกิลงไปได้บ้าง แล้ว พอ format นี้ออกมา มันก็น่าจะมี ผู้เล่นหลาย ๆ คนคิด deck ออกมา ซึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องมีแหละ อีพวก deck ที่แบบก็ยัง โอ ที เค กันอยู่ครับผมผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น แต่ผมคิดว่ามันจะยาก กว่าเดิมพอสมควร มันจะ โอ ที เค กัน ได้ลำบากกว่าเดิม แล้วมันจะวนทรัพยากร ใน deck ได้แบบ เกือบทั้ง deck หรือครึ่ง deck อะไรอย่างเงี้ยได้ยากกว่าเดิมเพราะมันไม่มี link monster แล้ว พอมันไม่มี link monster การที่เราเรียก monster ลงไปเนี่ย มันก็จะเหลือ Xyz กับ Synchro เป็นหลัก จริงๆมันมีอย่างอื่นอีกแหละ Fusion อีกใช่ไหมแต่อีพวกนั้นอ่ะผมมองว่าเงื่อนไขมันยังมีกำหนดไงอย่างที่กล่าวไปมันยังมีเรื่องต้องดาวตรงต้องระบุอันนั้นอันนี้ตรงนะครับผมแล้วผมคิดว่าการที่เขาใส่ point เข้ามาในแต่ละการ์ดนะ Abyss Dweller อย่างเงี้ยโดนไปร้อย point ก็คือใส่ใบเดียวปุ๊บอย่างอื่นกูใส่ไม่ได้เลยคุณต้องเข้าใจว่า standard ร้อย point อย่างที่ผมบอกไป มันอาจจะดู มันอาจจะดูแบบเอ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าแต่คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณใส่การ์ดที่มันติดร้อย point ปุ๊บคุณใส่ใน list เนี้ยไม่ได้เลยสักใบ ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าสนใจ เพราะบางใบแบบ คะแนนมันแค่หนึ่งเองนะผม Phantom Knight Rank Up Magic Launch หนึ่ง เนี้ยแต่คุณไปใส่ใบหนึ่งที่เป็นร้อยปุ๊บก็ไม่ได้เลยคุณใส่หนึ่งหรือจะเท่าไหร่ก็ไม่ได้เลย ซึ่งน่าสนใจนะผมแล้วผมคิดว่า list เนี้ยก็คงไม่ใช่ list ที่แบบ final หรอกเดี๋ยวพอเขาจัดเล่นจริง มันก็จะต้องมีการปรับอีกนะผมก็จะต้องมีการปรับอีกว่า อ่ะโอเคเราไปค้นพบว่าเดี๋ยวแม่งมี จัด deck ที่แบบ broken broken มาก็เขาก็น่าจะไปใส่ใน list นี้ คือผมคิดว่าการจะคุมการ์ดยูกิอ่ะ มันก็คงเป็นเรื่องยากแหละ ว่า จะคุมการ์ดที่แบบ มีรายละเอียดเป็นหมื่นๆใบหมื่นกว่าใบไม่ใช่หมื่นๆอ่ะหมื่นกว่าใบอย่างเงี้ย ให้อยู่ในกรอบในกฎที่มันไม่สามารถ โอ ที เค กันได้เนี่ยมันก็ อาจจะเป็นเรื่องที่ลำบากแต่ผมคิดว่ามันดีกว่าไม่ทำอะไร ผมคิดว่าไอแนวทางของ Format GENESYS เนี่ย มันเป็นไปในทางที่ดีในความรู้สึกผมมันน่าสนใจและมันอาจจะทำให้หลายๆคนมีความรู้สึกว่าเอออยากลองกลับมาเล่นยูกิอีกครั้งหลังจากที่ บางคนอาจจะแบบ มาเล่นใหม่หรือว่าไม่ได้เล่นนานแล้วกลับมาเล่นแล้วเจอ Link Monster เจอ Pendulum Pendulum อะผมมองว่าโอเคยังไม่เท่าไหร่หรอกแต่ลิงก์เนี่ยผมว่าหนัก มาเจอลิงก์แล้วแบบ มึนงงแล้วก็แบบว่าเจอ โอ ที เค กันแล้วก็แบบไม่อยากเล่นคือผมเห็นเยอะมากครับแม้แต่ผู้เล่นเก่าด้วยกันอย่างที่ผมบอกไปผมมีเพื่อนหลายๆคนที่เล่นการ์ดยูกิด้วยกันแล้วก็ ค่อยๆหายกันไปคือยังชอบการ์ดยูกิอยู่แต่ว่านัดมาเล่นก็ไม่เล่นเพราะว่าเวลาเล่นแล้วมันไม่มีอะไรมากนอกจากจัด deck มา โอ ที เค กัน แล้วมันก็แบบเหมือนเป็นการ์ดเกมที่แบบทุกวันนี้คือมันขาดมาให้อีกฝ่ายเล่นประมาณนั้นอ่ะคือตั้งบอร์ดมาแล้วอีกฝ่ายก็เล่นไม่ได้แล้วก็เริ่มตาใหม่คือมันไม่สนุกในความรู้สึกผมอะการ์ดยูกิทุกวันนี้ผมว่ามันไม่สนุกเพราะฉะนั้น การที่เขาทำ format ใหม่ ว่าน่าสนใจ แล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นฝั่ง ที ซี จี เราก็น่าจะเห็น เร็วๆนี้ว่าผลตอบรับมันเป็นยังไงผมคิดว่ามันจะเป็นไปในทางที่ดี นะครับผมอย่างน้อยก็ ที่บอกด้วยจุดประสงค์การที่มันทำให้ รู้สึกว่าโอเค เผาๆความ power creep ของการ์ดเกมนี้ลงนะครับ ก็ ผมคิดส่วนตัวผมคิดว่าน่าสนใจนะครับผมแล้วผมคิดว่า ถ้าเกิดฝั่ง โอ ซี จี เอามาใช้ด้วยก็น่าจะดีนะครับผมเพราะว่าบอกตรง <laughs> อย่างที่บอกไปคือวันนี้ ขนาดผมชอบการ์ดยูกิมากผมยังไม่ออกไปเล่น เพราะว่า อย่างที่กล่าวไปครับเล่นแล้วมันน่าเบื่อ เล่นแล้วมันมีแต่การ โอ ที เค กันมันมีแต่ตั้งบอร์ดมาขัดกัน แล้วก็ไม่ได้เล่นกันไปทั้งคู่ คือใครตั้งบอร์ดเสร็จก่อนอีกฝ่ายก็ไม่ได้เล่นอะไรประมาณนี้คือการ์ดเกมมันไม่ควรเป็นอย่างนั้น นะครับ ในความรู้สึกผมมันควรเป็นการผลัดกันเล่นไปมาครับผมมันถึงจะรู้สึกเป็นการ์ดเกม นะครับผมส่วนใครที่ เคยเล่นคิดเห็นยังไงก็ พิมพ์คุยกันเรื่อง format นี้ คิดว่า มันน่าสนใจไหม ส่วนใครไม่เคยเล่นหรือเล่นการ์ดเกมอื่น คิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆพอดีอยากมาคุยเรื่องนี้นิดๆหน่อยๆนะครับผมพอดีเห็นอัปเดตก็เลย ออกความเห็นสักนิดหนึ่งนะครับผมก็วันนี้เท่านี้ละกัน